วันนี้มารีวิว ของที่ไปซื้อมาจากตลาดนะจ๊ะ นี่พี่ให้ดูก่อนเลย ขนมเค้ก ทายซิว่าเท่าไหร่ แต่จะบอกว่ารสชาติอร่อยเหมือนที่พี่ทำเลยนะจ๊ะ อันละสิบบาทจ้า นี่ เค้กมะพร้าวอ่อน อันละสิบบาท ซื้อแบบ พี่อันนี้พี่ชิมเขาเลยนะ พอพี่ซื้อเขาเสร็จ เขาจะใส่ถุงให้ เออ พี่ พี่แบบ บอกยังไม่ต้องใส่ถุง เดี๋ยวขอชิมก่อน พอชิมไปปุ๊บ เออ อร่อยดีว่ะ ก็เลยแบบซื้อมาอีก อันละสิบบาท มารีวิวให้ดูว่าอันละสิบบาทนะ ขนมเค้ก อ่ะ ต่อไป นี่ถั่วพูถุงใหญ่ๆแบบนี้ สิบบาทค่ะ ราคาสิบบาท แล้วก็กล้วย อ่ะ กล้วยหวีใหญ่ๆแบบนี้ ขาดเลย คือหวี หวีมันใหญ่กว่าถุงอะ กล้วยจ้ะ สิบห้าบาท หวีนี้สิบห้าบาท ลองกองจ้ะ ยี่สิบบาท อันนี้ ผักบุ้ง ห้าบาท
ชาวบ้านเราอะสองกำ
แตงจ้ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูว่าแตงอะไร นี่จ้า อันนี้คือแตงญี่ปุ่น แล้วรู้ไหมพี่ซื้อมาเท่าไหร่ กองเนี้ย ยี่สิบบาทจ้ะ แตงญี่ปุ่น กองเนี้ย ยี่สิบบาท ผ่านไป นี่เลย ผักปังจ้ะ ผักปัง จะรีวิวให้ดูแต่ก็ถือคนเดียวไง มันก็เลยแบบ ยากนิดนึง ผักปังกำเนี้ย สิบบาทจ้ะ ผักปังกันละสิบบาท อ่ะ เรามีผักกูด นี่ผักกูด ผักกูดสิบบาทจ้ะ นี่บาร์บีคิว อร่อยด้วยนะจ๊ะ ไม้ละห้าบาท บาร์บีคิว บาร์บีคิวหมูนะ ไม่ใช่บาร์บีคิวไก่นะ บาร์บีคิวหมูไม้ละห้าบาท ต่อมา นี่เลย มะละกอ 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 สิบห้าบาทจ้า นี่ เขียนไว้เนี่ย สิบห้าบาท มะละกอลูกหนึ่ง สิบห้าบาทจ้ะ นี่ตับ ตับย่าง ไม้ละสิบบาท เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> พี่ลองกลับหน้าให้ดูนะ อ้าว อันนี้ถ่ายรูปอะ มันกลับหน้าไม่ได้อะ มันกลับหน้าไม่ได้ เดี๋ยวพี่พยายาม ทำยังไงดีวะ พิงพิง อ่ะ จะได้แบบจับของง่ายๆ อันนี้ขนม นี่ขนม กระปุกละยี่สิบบาท กระปุกละยี่สิบบาทขนม แล้วอันนี้ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรนะ ไอ้ผึ้งอ่ะ ไอ้รังผึ้งอ่ะ ไอ้รังผึ้งปิ้งอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ เนี่ย เห็นกันปะ เนี่ย รังผึ้งปิ้ง เนี่ยจ้ะ รังผึ้งปิ้ง ยี่สิบบาท ซื้อมาลองกิน แล้วก็ไข่จ้ะ ไข่เบอร์หนึ่ง ร้อยสี่สิบห้าบาท ไข่เบอร์หนึ่ง อันนี้คือต้มยำขาหมู สี่สิบบาท ต้มยำขาหมู สี่สิบบาท ก็มารีวิวของที่ซื้อมาจากตลาดให้ดูนะจ๊ะว่าที่เนี่ยเขาขายของอะไรกันราคาเท่าไหร่ แต่แบบพี่ชอบ พี่ชอบผักกูดมากเลยอะ วันนี้มีผักหวานมาด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาที่ตลาดมีผักหวานมาขายด้วย แต่ว่ามันน้อยอ่ะ นิดเดียวเอง ยี่สิบบาท นี่ผักกูดแบบ เห็นปะ เห็นผักกูดปะ คือมันขึ้นที่แถวน้ำตกอ่ะ ต้องไปเอาบนภูเขาที่มี ที่มีลำธารน้ำตกอ่ะ สิบบาท ผักปังอะผักปังอะดูผักปังพี่สิ เห็นผักปังปะ ผักปังสิบบาทอะ ที่พี่ชอบนะก็คือแบบ แตงญี่ปุ่นอะ ดูแตงญี่ปุ่นสิแบบมันเยอะอะมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะแตงญี่ปุ่นอะ คือพี่ก็ไม่รู้ว่ากรุงเทพโลเท่าไหร่นะ แต่พี่เคยไปซื้อที่ห้างอะโลละแปดสิบบาทแต่ว่าก็ ก็เป็นปีแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเท่าไหร่ คือโอ้โหเนี่ย แตงญี่ปุ่นแบบยี่สิบบาทสะใจมากเลยอะมันกรอบมากเลยนะ มันกรอบกรอบ ถั่วพูก็แบบดูดิ ถั่วพูอ่อนไหมที่บ้านเราที่กรุงเทพ มันจะแบบโหเอามาใส่ถุงขายนี่คือแบบมันแก่อะแต่เนี้ยดูดิมันอ่อนอ่อนอะ มันแบบเขาเพิ่งเก็บจากต้นแล้วก็เอามาขายอะสิบบาทเองตัวเอง แล้วพี่จะมาปลูกผักกินทำไมในเมื่อแบบซื้อเขา ซื้อเขามันก็ถูกดี <laughs> โอเคพี่รีวิวแค่นี้นะจ๊ะรีวิวของที่ซื้อมาจากตลาดที่เพชรบูรณ์นะ